สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พาโนอะมากินวันเกิดนะคะ มากินชีสฟองดูที่โนอะอยากกินใช่ไหม สวัสดีค่ะก่อนลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ว้าว อืม นี่ค่ะ ก็บรรยากาศน่ารัก เคยมาแล้วนะร้านนี้
แม่จ๋า
อืม จ๋า
เราอะคอยกิน
อืม ก็ตักใหญ่เลย โอ้ อาหารน่ากินมาก อืม พ่อแว่นบริการไปเอาน้ำมาให้ค่ะ ร้านอาหารที่นี่ที่เคยพามากินนะคะ โนอาเขาอยากกินชีสฟองดู ก็คือว่าเลือกได้เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ
แม่จ๋าข้าววันนี้ก็อร่อยดีอ่ะ
อร่อยใช่ไหมลูก เนี่ยค่ะพ่อแว่นกำลังไปเอาน้ำให้ โอ้โห ไก่ทอดเขาทำอร่อยเนาะ
อืม
เนี่ยค่ะไก่ทอดอ่ะมันมีรสชาติสมุนไพรอยู่ในนี้อ่ะ โอ้ อร่อย อร่อย
อืม
แม่จ๋า
นี่ค่ะ ไก่แบบ อื้อหือ น่ากินมาก
อืม
อืม รสชาติเขาดีเนาะ
อืมอร่อยเนาะ
อืมอร่อยเลย
บุฟเฟ่ต์นี่คนละเท่าไหร่นะ
ฮะอะไรนะ ตั้งมาเปียปานามาปานามา
อืม
กินกันเนี่ยกินไหม
อืม น่ากินใหญ่เลยอะไก่ชอบอะเลย
อืมก็ชอบอร่อยนะ
อืม อืม
อืม
อืม น่ากินใหญ่เลย
น้ำตาจะไหล
โนอาวันนี้หนูหกขวบแล้วนะ
มันก็
แม่ไปตักสลัดผักอยู่
อืม
ผักสลัดเขาก็สดเนาะกรอบกรอบ
อืมอร่อยนะ
วันนี้ค่ะ ลมแรงพายุเข้าลูกค้าก็ยังไม่มา แล้วก็เลยแบบว่ากินเป็น <laughs> เป็นคนแรก
เจ้าเจ้าแรกเจ้าแรกเลยเนี่ย
เจ้าแรกเลย อร่อยนะ
อืม
โอ้โห มาแล้วค่ะ
食べていいよはい
ชีสฟองดูที่หน่อยอยากกินนะคะ เขาบอกว่าตรงกลางมันไฟร้อนใช่ไหม ให้จิ้มตรงกลางก่อนนะ
อ่า
ว้า
นี่ แต่
夫婦やってパパのお皿なぜ食べて先に熱い熱いよ気をつけて。夫婦やって食べて。
ที่หน่อยอยากกิน <laughs> ร้อนไหมลูก อือหือ
チーズフォンデュ
これ。
อร่อยใช่ไหมลูก
ให้แม่ก่อนเนี่ย
อืม นี่ถ้วยเขาก็มีทั้งนั้น
ให้แม่ ทำไมเนาะ
อืมเดี๋ยวแม่ทำเองพ่อกินเลย อือหือขนมปังเขาก็ปิ้งมาแล้วนิดหน่อย อือหือ
うん。
พ่อไฟมันแรงไปพ่อ
まだな。
ไม่เป็นไรเนาะ แม่กลัวไหม น้องอาชอบกินเหรอลูก
แม่แต่หนูชอบกินซุปวันเนี้ย
ซุปข้าวโพด
อืมซุปข้าวโพดอร่อยดี
あ、年目が持ってきてあげるよ。
อืม
そうそうしててみかんの味がする前に食べた方がいいな。
อืม อร่อยอร่อย
อย่ารส
อือหือ
母ちゃんが言ってんだ、俺聞いてるんで食べて。
อืมอร่อย
ค่ะน้องป้ามีสาระ
うん、食べてごらん、ほら。
อือหือ ชอบมากเนอะ
うん、気をつけて。あ、食べてみて、ほら、パパやってあげたから。大丈夫、自分でやる？
อืม
なあちゃん、お皿使って、ほら、なあちゃん。あ、ちょ、ちょ、ちょ、持ってて。
อืม
自分で持ってて。
うん、だって。あ。
อือหือ โอ้นี่ค่ะ
うん。待ってた。โอ้โหโหลูกกับเมียกินอร่อยอร่อยกันอยู่เนี่ย โอเค
อืม
勝手な幸せだね、なあちゃん。うん、おいしいなあちゃん。おいしいなあちゃん、こっち見て。ほら、食べてる？うん、うん。
นี่มาแล้วค่ะ พายองุ่นชัยมัสคอตนะคะ ที่แม่อยากกินน่ะ มันน่ากินมากเลย
あんなチーズほら。
กินนะคะน้ำมันนี้ กินพ่อ
โอ้ น่ากินเลยลูก
อืมอร่อย
เดี๋ยวมีพิซซ่ามาอีกนะ อืม
うん、食べてね。食べるなあちゃん。
พี่จะ 食べない。
นี่ค่ะ พิซซ่ามาแล้ว
チーズついてる、ほら、チーズとハムだよ、これ、ほら。
ว้าว ชีสกับแฮมว้ายนัว
ほら。
โอ้โห ชีสยืดมากเลยพ่อ
チーズあるよ。食べる？チーズ、チーズピザ。いらないの？
มีผัก ว้า
はい、めやに。
ว
うん。
โอ้โห
うん。ハム、
<laughs> แฮมติดไปหมดเลย
ハムついたの。ハム食べないの？美味しいよ、これ。ハム食べない？
อืม อืม
うん。พิซซ่าแม่อร่อยกว่า
ฮะ พ่อบอกพิซซ่าแม่อร่อยกว่าอีกแล้ว
よかったね、これ。
危ないのでこちらでつけますね。
はい。
อ่า
失礼します。
はい。<laughs>
<laughs> ありがとう。ん
はい。とんでもめでとう。はい。
ต่อเลย ว้า
すいません、ありがとうございます。食べて、はい。
写真撮りますか、皆様で。
อ่าให้
はい、みんなで撮るの？
โอ้โหมีเค้กวันเกิดของโนอาด้ว
うーん。
うん、チョコレート美味しいやん。
ย อืมหือ โนอาอายุหกขวบแล้วนะ
Happy birthday.
โอ้โห กินช็อกโกแลตหมดเลยอืม
はい。
อืม
สมัยก็เจอปะเนี่ย
ชอบช็อกโกแลต
<laughs>
<laughs>
อืม
美味しいなとこれ。
ดูเดี๋ยวกินช็อกโกแลตหมดแล้ว
いちご。食べたから美味しいよ、ここほら。うん。
นี่ค่ะ ขนมหวานก็มีหลายอย่างมากเลยไปตักกันมา อันนั้นเป็นองุ่นเหรอลูก
うん。食べてほら。
อือหือ แล้วครับวันนี้วันเกิดน้องนะ วันเกิดน้องหนูอะลูก วันเกิดน้องหนู กลับถึงบ้านกันแล้วค่ะ นี่โนอาก็อยู่นี่ โนอา สุขสันต์วันเกิดนะคะ เป็นเด็กดีของแม่เนาะ แม่รักหนูอะสิ
ฮะ
<laughs> ตัวอ่อนเลย โนอาขอบคุณคุณลุงคุณป้าด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ แล้วก็มีอะไรที่อยากจะให้ดูนะคะ
ไหนอะ
คิวปี้ขอบเป็นน่ากลัว
<laughs> นะขอบคุณค่ะ คุณลุงคุณป้าสวยๆว่าสวัสดีสวยๆขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ก็น้องอาก็นะ แป๊บเดียวนะคะ
โอ้
ก็อายุหกข้วบแล้วโตเป็นสาวแล้วนะคะ
โอ้โอ
แป๊บเดียวเองนะคะ ขอบคุณคุณลุงคุณป้า ขอบคุณทุกคำอวยพรที่มีให้โนอาด้วยนะคะ ดูค่ะ เป็นลิงเลย งั้นคลิปนี้ไปไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ